เมื่อหญิงสาวออกเดทกับคนที่เธอไม่ได้ชอบ เธอจงใจใส่ชุดธรรมดา ตลอดเวลาที่ดูหนังก็เหม่อลอย และปล่อยให้การเดทดำเนินไปอย่างเรื่อยเปื่อย สุดท้ายเธอยังจ่ายค่าใช้จ่ายส่วนของตัวเองด้วย แต่เมื่อเป็นคนที่เธอแอบชอบ มันกลับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพียงแค่โทรศัพท์สายเดียว อากิระก็รู้สึกอายจนหน้าแดง เมื่อถูกชวนไปดูหนังด้วยกัน เธอดีใจจนกระโดดโลดเต้น แต่คู่เดทของเธอกลับเห็นฉากนั้นเข้า และเมื่อเขารู้ว่าคนที่เธอชอบเป็นหนุ่มใหญ่ เขาก็อดขำไม่ได้ แต่อากิระไม่แคร์ ทันใดนั้นชายคนนั้นก็จูบเธออย่างไม่ทันตั้งตัว อากิระที่ตกใจรีบผลักเขาออก ดวงตาที่มองไปยังชายตรงหน้า เต็มไปด้วยความรังเกียจ พอกลับถึงบ้าน เธอรีบอาบน้ำทันที เมื่อแม่ถามถึงเรื่องหนัง อากิระก็ตอบเพียงว่าหนังวันนี้ไม่สนุก เมื่อเปิดมือถือดูประวัติการแชทกับคนที่เธอแอบชอบ เธอรู้สึกมีความสุขอีกครั้ง และยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว แต่เมื่อใบหน้าของชายคนนั้นแวบเข้ามาในความคิด เธอก็รู้สึกแย่ทันที และเช็ดหน้าตัวเองอย่างแรง ในวันเดทที่รอคอยมานาน เมื่อคอนโดเห็นอากิระที่แต่งตัวอย่างสวยงาม เขาก็ตกตะลึงไปชั่วขณะ หลังจากนั้นไม่นาน เขาถามอย่างเขินอายว่าไปดูหนังกันเลยไหม โรงหนังเดียวกัน หนังเรื่องเดียวกัน ผู้ชมกลุ่มเดียวกัน สิ่งที่แตกต่างคือ คนที่อยู่ข้างๆ คือคนที่เธอชอบ เมื่อหนังจบลง และคอนโดถามว่าหนังสนุกไหม อากิระตอบว่า ฉันคิดว่าเป็นหนังที่สนุกมากๆ คำตอบนั้นต่างจากครั้งก่อน เมื่อคอนโดบอกว่าถึงเวลาต้องกลับแล้ว อากิระกลับเป็นฝ่ายชวนเขาไปที่ร้านกาแฟ ตอนที่คอนโดกำลังจะดื่มกาแฟ เขาสังเกตเห็นว่ารอบๆ มีแต่คู่รักวัยหนุ่มสาว เขารู้ตัวว่าแก่เกินไป จึงเว้นระยะห่างจากอากิระไปโดยไม่รู้ตัว ทั้งคู่เดินกลับบ้านโดยเว้นระยะห่างกัน แต่เมื่อคอนโดวางสายโทรศัพท์แล้วหันกลับไป ภาพของอากิระใต้แสงยามเย็นก็ช่างน่ารักและน่าหวงแหน จนทำให้หัวใจเขารู้สึกสั่นไหว